สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องรู้เรื่องจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในสุดยอดวิศวกรรมการบินของโลก อากาศยานที่จะทำให้คุณทึ่งกับความสามารถของมัน มันไม่ใช่แค่เครื่องบินขนส่งธรรมดา แต่มันคือ C7 Globemaster III เชื่อไหมครับว่าอากาศยานลำมหึมาลำนี้ไม่ได้แค่ใหญ่โตอย่างเดียว แต่มันยังมีความสามารถที่น่าทึ่ง จนคุณต้องอ้าปากค้าง ลองจินตนาการดูสิครับ เครื่องบินที่สามารถลงจอดได้แม้แต่บนรันเวย์สั้นๆ หรือแม้กระทั่งพื้นดินที่ไม่ใช่รันเวย์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นห้องโดยสารลอยฟ้าที่พร้อมจะขนส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดไม่ถึง จากรถถังหนักอึ้ง เครื่องบินรบ เครื่องจักรขนาดใหญ่ ไปจนถึงเสบียงบรรเทาทุกข์ยามวิกฤต มันคือฮีโร่แห่งการขนส่งตัวจริง แล้วความเร็วล่ะ อย่าให้ขนาดของมันหลอกคุณเชียว เจ้า C7 สามารถบินได้ด้วยความเร็วที่น่าประทับใจ และยังสามารถบินได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นแดดจ้า พายุฝน หรือแม้แต่ในเขตที่มีความขัดแย้ง มันคือเครื่องบินที่ถูกสร้างมาเพื่อภารกิจที่ท้าทายที่สุด แต่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นคือ มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ถ้ามีวิกฤตหรือต้องการความช่วยเหลือ เจ้า C7 พร้อมที่จะรุดหน้าไป มันคือสัญลักษณ์ของความหวังและพลังในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เอาละครับ เมื่อกี้เราได้ไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของเจ้า C7 Globemaster 3 กันไปคร่าวๆแล้ว คราวนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบถึงพริกถึงขิง ว่าทำไมเจ้าลำนี้ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะแห่งการขนส่งตัวจริง หลายคนคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่า เจ้าเครื่องบินยักษ์ใหญ่ลำนี้ผลิตที่ไหน คำตอบคือเจ้า C7 เนี่ยเป็นผลงานชิ้นโบแดงของบริษัท Boeing ยักษ์ใหญ่ด้านอากาศยานจากสหรัฐอเมริกาครับ เดิมทีมันถูกพัฒนาโดยบริษัท McDonnell Douglas ก่อนที่ Boeing จะเข้ามาควบรวมกิจการทำให้ C7 กลายเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของ Boeing ไปโดยปริยาย แล้วเรื่องของการบรรทุกล่ะครับ บอกเลยว่า C7 เนี่ยไม่ได้ใหญ่แค่ตัว แต่ความสามารถในการขนส่งก็ใหญ่ตามไปด้วย มันสามารถบรรทุกสัมภาระได้สูงสุดถึง 77,519 กิโลกรัม หรือประมาณ 77.5 ตัน ฟังดูอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า รถถัง M1 Abrams ที่หนักอึ้งกว่า 60 ตันนั่นน่ะ เจ้า C7 สามารถขนไปได้ทั้งคันสบายๆเลยนะครับ หรือจะขนยานเกราะสไตรเกอร์ได้ถึง 3 คัน ผู้คนหรือแม้แต่แปลคนเจ็บ 36 เตียงพร้อมผู้ดูแล นี่มันคือเครื่องบินหรือคลังสินค้าเคลื่อนที่กันแน่เนี่ย ทีนี้มาดูที่เทคโนโลยีสุดล้ำของมันกันบ้างครับ ที่ทำให้ C7 แตกต่างจากเครื่องบินขนส่งทั่วไป ปีกยกตัวสูงพิเศษ High Lift Wing ไม่ใช่แค่ปีกธรรมดาครับ แต่เป็นปีกที่ออกแบบมาให้สร้างแรงยกได้สูงมากทำให้สามารถบินขึ้นและลงจอดได้ในระยะทางที่สั้นอย่างเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินเล็กๆ หรือแม้แต่สนามดินที่ไม่ได้ลายางก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ C7 แฟลปเป่าลมด้านนอก externally blown flaps อันนี้เจ๋งมากครับ มันคือระบบที่ใช้ไอพ่นจากเครื่องยนต์เป่าไปที่แฟลปส่วนที่ยื่นออกมาจากปีก เพื่อเพิ่มแรงยกในขณะที่เครื่องบินใช้ความเร็วต่ำในการลงจอดทำให้มันสามารถลงจอดได้นิ่มนวลและปลอดภัย แม้บนรันเวย์ที่สั้นมากๆ แค่ประมาณ 1,067 เมตรเท่านั้นเอง แล้วเรื่องของเครื่องยนต์ทรงพลัง Pratt & Whitney F117 PW 100 ล่ะครับ เจ้า C7 เนี่ยมีเครื่องยนต์ไอพ่นถึง 4 ตัว แต่ละตัวให้แรงขับมหาศาลถึง 44,440 ปอนด์ เครื่องยนต์เหล่านี้ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องยนต์โดยสารอย่าง Boeing 757 ทำให้ C7 มีทั้งพละกำลังและความน่าเชื่อถือสูง ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire เทคโนโลยีนี้ทำให้การควบคุมเครื่องบินลำมหึมานี้เป็นเรื่องง่ายดายและแม่นยำยิ่งขึ้น นักบินไม่ต้องออกแรงบังคับโดยตรง แต่ใช้สัญญาณไฟฟ้าในการควบคุมพื้นผิวการควบคุมการบินต่างๆ ทำให้การบินราบรื่นและตอบสนองได้รวดเร็ว ห้องนักบินที่ทันสมัย Advanced Cockpit เต็มไปด้วยจอแสดงผลดิจิทัลและระบบนำทางที่ซับซ้อน ทำให้นักบินสามารถรับรู้ข้อมูลที่สำคัญได้อย่างรวดเร็ว และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ ความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ In-flight Refueling นี่คือสุดยอดเทคโนโลยีที่ทำให้ C7 มีพิสัยการบินแบบทั่วโลก ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ สามารถบินข้ามทวีปหรือปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องได้ยาวนานหลายชั่วโมง มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้กันบ้างครับ ต้องบอกว่าเจ้า C17 Globemaster III ลำนี้เนี่ย ไม่ใช่เครื่องบินที่จะหาซื้อได้ง่ายๆ ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เพราะมันคืออากาศยานทางทหารระดับสูง โดยประมาณแล้วราคาต่อลำอยู่ที่ประมาณ 202.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อ้างอิงจากราคาในปีงบประมาณ 1998 ซึ่งก็เทียบเท่ากับเงินไทยในปัจจุบันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านบาทขึ้นไป ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นี่มันคือสุดยอดการลงทุนในเทคโนโลยีการขนส่งทางอากาศเลยทีเดียว และนี่คือรายละเอียดเจาะลึกของ C17 Globemaster III ที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอากาศยานที่ทรงประสิทธิภาพ และเป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งกำลังพล บรรเทาทุกข์ หรือสนับสนุนภารกิจทางทหาร เจ้า C17 ก็พร้อมจะตอบโจทย์ทุกความท้าทาย กลับมาแล้วครับ หลังจากที่เราเจาะลึกความสามารถอันเหลือเชื่อของ C17 Globemaster 3 กันไปแล้ว คราวนี้หลายคนคงสงสัยว่ามีประเทศไหนบ้างนะ ที่โชคดีได้ใช้งานเจ้าเครื่องบินอัจฉริยะลำนี้ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับ แน่นอนครับ ผู้ใช้งานหลักและรายใหญ่ที่สุดก็คือกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาครับ พวกเขามีเจ้า C-17 ประจำการอยู่กว่า 200 ลำ กระจายอยู่ตามฐานทัพต่างๆ ทั่วโลก เป็นหัวใจสำคัญของการขนส่งทางทหาร และภารกิจด้านมนุษยธรรมของสหรัฐเลยทีเดียว แต่ C-17 ไม่ได้เป็นสมบัติของอเมริกาเท่านั้นนะครับ อีกหลายประเทศพันธมิตรที่เล็งเห็นถึงประสิทธิภาพและความสำคัญของมัน ก็ได้นำเจ้า Globemaster 3 ไปประจำการในกองทัพอากาศของตัวเองเช่นกัน ไล่เรียงกันมาเลยนะครับ สหราชอาณาจักร กองทัพอากาศอังกฤษหรือ Royal Air Force RAF ก็มี C-17 ประจำการอยู่หลายลำ ใช้ในภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่การขนส่งทางยุทธวิธี ไปจนถึงภารกิจรักษาสันติภาพและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ออสเตรเลีย กองทัพอากาศออสเตรเลีย RAF ก็เป็นอีกหนึ่งชาติที่วางใจใน C-17 โดยมีฝูงบิน Globemaster 3 ที่แข็งแกร่ง ใช้สนับสนุนการปฏิบัติการของกองทัพในต่างแดนและการฝึกซ้อมต่างๆ แคนาดา กองทัพอากาศแคนาดา Royal Canadian Air Force หรือ Royal Canadian Air Force ก็มี C-17 หรือที่พวกเขาเรียกว่า CC-177 Globemaster 3 ประจำการอยู่ด้วย ใช้ในการขนส่งกำลังพลและอุปกรณ์ในภารกิจทั้งภายในและต่างประเทศ อินเดีย อินเดียเป็นผู้ใช้งาน C-17 รายใหญ่ที่สุดนอกสหรัฐเลยนะครับ กองทัพอากาศอินเดียเห็นถึงศักยภาพของมันในการปฏิบัติภารกิจในภูมิประเทศที่หลากหลายและท้าทาย ซึ่งรวมถึงการส่งกำลังพิเศษด้วย กาตาร์ กาตาร์เป็นชาติแรกในตะวันออกกลางที่สั่งซื้อ C-17 และได้นำมาใช้ในกองทัพอากาศของตนเอง เพื่อเสริมศักยภาพด้านการขนส่งทางอากาศในภูมิภาค สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อีกหนึ่งชาติในตะวันออกกลางที่ให้ความสำคัญกับการขนส่งทางอากาศระดับโลก ก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งได้นำ C-17 เข้าประจำการเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย คูเวต คูเวตก็เป็นอีกประเทศในตะวันออกกลางที่เลือกใช้ C-17 เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพอากาศของตน กลุ่ม StrategicAirlift Capacity SAC นี่คือกลุ่มประเทศพันธมิตรนาโตและประเทศคู่ค้าอีก 12 ชาติ ที่ร่วมกันจัดหาและใช้งาน C-17 โดยมีเป้าหมายเพื่อแบ่งปันทรัพย์สินด้านการขนส่งทางยุทธศาสตร์ที่แพงระยับนี้ร่วมกัน ซึ่งช่วยให้ประเทศสมาชิกสามารถเข้าถึงขีดความสามารถของ C-17 ได้โดยไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง จะเห็นได้ว่า C17 Globemaster 3 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขนส่งธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับจากหลายกองทัพทั่วโลก ด้วยความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ห่างไกล การบรรทุกสัมภาระขนาดมหึมา และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้มันเป็นอากาศยานที่ขาดไม่ได้ในภารกิจทั้งทางทหารและมนุษยธรรม มันคือผู้พิทักษ์ความหวัง และผู้ส่งมอบความช่วยเหลือตัวจริงในระดับโลก หวังว่าทุกคนจะสนุกและตื่นเต้นไปกับการเจาะลึกข้อมูลของเจ้า C17 Globemaster III กันนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะพาคุณไปค้นพบความลับของเทคโนโลยีสุดล้ำอะไรอีก ติดตามให้ดีนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ